กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู JK ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันคนจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงส่วนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซ
สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปฟังเพลงใหม่ของแก๊ง OVER นะก็เพิ่งปล่อยมา 1 วันที่ผ่านมานะผมชื่อเพลงว่า K.O.B ร้องโดยจุนจิฮอกคายไฮแจ็คนะผมก็ปล่อยมาใน channel ของหัวเห็ดนะ เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าสำหรับเพลงนี้เป็น Official MV ด้วยนะผมสำหรับเพลงใหม่ของ OVER ไปฟังกันเลยปะเริ่ม
She rich make the beat, dog.
ว้าว
เอ้ยเอ้ย over go high I say เอ้ยพวกกูโจรสลัด over ใช่ไหมเนมกะโหลกที่อยู่บนหลังแต่วันละทอน to be the same และ4 ปีที่พวกกูไล่และพวกกูทางกันมากันเองและ bad bitch มาหากูเธอบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gon' keep roll หกลมคุกคานกันตั้งแต่เล็กกันพวกกูโตฝีมือไม่ต้องพูดถึงกันแค่เรียกชื่อก็ไม่ต้องโชว์เอ้ยพวกมึงขี้แพ้วันละ take your mask off กูแก๊งโอเมืองฟอนมาป่าเพียมาแผลงสอนแต่เลขที่พวกมึงให้กูให้มึงต่อเลยแผนสองและดิสลับที่พวกมึงคุยมันน่าจะมากกว่า120,000ต่อหน้ามึงให้เขาแต่ว่าลับหลังมึงให้คุยพวกมึงสนุกกันมากแต่ว่ามึงพลาดมาคงสวยหลบอยู่ก็แต่เลยรู้ที่พวกมึงกบมึงคงกลัวพวกมึงไม่ชอบแก้ต่างแต่ว่ามึงชอบแก้ตัวลิ้นเปรี้ยและลิ้นพลิกแต่ว่ามึงลิ้นสองแฉกเดี๋ยวกูหดเข้ากลางกระบาลจนพวกมึงหัวสมองแตกเสร็จงานพวกกูสบายเลยนั่งฉลองไปสองเห็นมีแต่ผมคิดปัญญาอ่อนกูว่าพวกมึงสมองแปลกเห็นอยู่ที่พวกกูรวยที่ฟาร์มมาได้ไม่ได้ใส่ระบบการฟาร์มของมึงกับกูมันเทียบไม่ได้คนละเกรด
feel ฮอกคายไฮแจ็คนะก็ลงเพลงแบบนี้เลยนะ แบบเดือดๆเลยอะ เจ็ด อีโวตัวแรงของโอเวอร์นะ คนนี้ใครใส่หมวกอะ ไฮแจ็คหรือเปล่า
Don't worry every time I call the เพิ่มก่อนจะเทรด24 ชั่วโมงนี่คือเวลาของโจรสลัดไม่ได้พิเศษ Go high I say เอ้พวกกูโจรสลัด over ใช่ไหมเนมกะโหลกที่อยู่บนหลังแต่ว่าละทอน to be the same และ4 ปีที่พวกกูไล่และพวกกูทางกันมากันเองและ bad bitch มาหากูเธอบอกว่าอยากจะ
สูทดำหัวกะโหลกนะผมสำหรับ
deep flow กูแค่ในธนบัตร yeah we gon' keep roll หกล้มคุกคานกันตั้งแต่เล็กกันพวกกูโตฝีมือไม่ต้องพูดถึงแค่เรียกชื่อก็ไม่ได้โชว์
โอเวอร์โจรสลัดโอเวอร์ นะ
yeah เอ้ย
เจ็ด
โนเลน่าฟักตอนนี้พวกกูล่าเป็นกิจวัตรและลิชื่อที่พวกกูฆ่ามันก็10บรรทัดมันก็จอบเป็นลูกเรือแล้วกูก็ลาเสสู้กันจนตัวตายแล้วกูไม่พลาดจงดำขึ้นสุดยอดสาวสกินแต่ว่าโอเวอร์ใครมาแตกกูเผาอย่าแอคดีว่าเพื่อนเยอะเห็นมึงเหงาลูกเสานี่ใช่แกงกูว่างานดำกูเหมารู้อยู่กูตบยาแต่กูโอเวอร์โดสเน้นคิวไม่เน้นซึมมันหนังเลยแจ็คกับล้อเมากันกูเชียร์ปืนฟักอินเดอะบอลเมื่อปีทะเลเลยเขาเรียกกูเสียบก่อนดูเรียกกูแบดสุดแล้วหัวกะโหลกที่หลังที่มึงดับก็จะเฟกแล้วศพไม่ฟังดีดพวกมึงออกเกมมันเป็นคอนโทรลเลอฝันร้ายของสูทดำเขาเรียกกูโอเวอร์เหี้ย
ว้าว มาเดือดเลยไง เอาจัด
กูจะล่ามึงให้เจอเป็นเหมือนกับบ่วงกรรม กูมันยมมาทูตที่อยู่ในสูทดำเหี้ย
เจ็ด
แกที่หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไหมแน่
MV โคตรดี
กะโหลกที่อยู่บนหลัง The one that taught to be the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมา กันเอง
The bad bitch มาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll
หกล้มคู่ข้ามาตั้งแต่แรกจนพวกกูโตมือไม่ต้องมาถึงก็ได้ชื่อก็ไม่ต้องโชว์เลยเหี้ย
สำหรับพวกพี่แซ่ฟังไว้ว่าหุบปากอะวัดกันไม่เลยมึงกับกูแค่สุดกว่าสังคมหน้ากากกูกันทำเป็นไม่ได้ยินไม่ต้องสเลวหน้ามาแซ่ถ้าพวกมึงอยู่แค่ใต้ตีนไอ้เหี้ยไม่ได้หรือว่าสลาสนเทศอะพวกกูยืนกันแต่ข้างบนก้มหน้ามามองแล้วสมเพชรับหลังกันอย่างทุเรศเดี๋ยวโดนกูบี้ติดขาร้องกันได้ยังไงก็มึงมันขี้อิจฉาวางเป็นระบบได้เพชรและแหวนทองอะพวกมึงทำอะไรกูได้อะนอกจากได้แค่แหงนมองพวกกูพร้อมจะไปหาถ้ามีคำสั่งเตรียมบุกกับพวกกูเหินเวหากันสะบัดเดียวลดพวกกูเดฟรถกันเหมือนในเลเซตี้พวกที่เสกฉันผ่านมองในตอนกูทอกลิซี่โดนพวกกูไปเข้าสกัดแล้วลงไปนอน
อืม เจดอท ลัมโบแท็ก
sleeping เขาเรียกพวกกูว่าโจรสลัดที่อยู่ในวอซิตี้และพวกว่าที่พวกมึงรู้ว่าสุดกันนะเพื่อนในพวกพ้องที่ไม่มีวันจะผุพังอย่าปากมึงอย่าวันเอาสตินไปอุดยันแล้วพวกมึงฟังเอาไว้ดีว่ากูราชาของสุดดำแค่โจรสลัดกูปากขึ้นสู่ยานฟ้ามาทุกมหาสมุทรแล้วกูยึดครองในย่านน้ำความเร็วเหนือแสงและไม่มีคำว่าล่าช้าสอบพวกมึงมันอ่านไม่สวยเท่าชื่อกูไม่พลาดพังไอ้เหี้ย
โว ดัมโอเวอร์ เจดโคตรเท่เรียงรถเป็นตัวอักษรนะผมแล้วเขียนว่า OVER แล้วผมก็จบลงไปแล้วนะสำหรับเพลงนี้นะผมเพลงใหม่ของ OVER ต้องบอกก่อนนะว่าคือเพลงแก๊งหลายๆแก๊งช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ปล่อยเพลงมานานมากแล้วนะเป็นเดือนได้นะผมอันนี้ก็เป็นผลงานล่าสุดของ OVER นะก็เดือดถามว่า feel ลมประมาณไหนก็ feel แบบ Hijack Hawk Cry อะอารมณ์เพลงก็จะแบบแรปแบบไหลๆหน่อยนะผมส่วน MV ก็คือใช้ได้เลยนะผมหลายๆฉากคือตึงจัดเลยนะแล้วตอนฉากสุดท้ายที่แบบเรียงตัวอักษรเป็นรถโคตรเท่เลยนะผมสำหรับเพลงนี้ของ OVER ลองเข้าไปฟังเต็มๆได้นะใน channel ของหัวเห็ดนะผมก็ปล่อยมา1วันที่ผ่านมาเนาะสำหรับเพลงนี้นะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมว่าจะมา react เพลงของแก๊งไหนต่อนะผมโอเคครับสวัสดีครับ